สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ บี วาย Mountain Dew นะครับ วันนี้จะเป็นการโปรโมทเซิร์ฟนะครับ โอ ซี อาร์ มาดูพวกปืนกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพวกหนึ่งบาทนะครับสไนจะ drop จากบอสนะครับ นี่นะครับ ของ rare ครับ นี่สองอันนี้โปรโมชั่นหนึ่งพันนะครับ นี่ ร้อยห้าสิบสามร้อย อันนี้ห้าร้อยนะครับ นี่ร้อยห้าสิบ นี่หนึ่งพันนี่ห้าร้อยนี่ก็จะ drop เป็นพวกกล่องแดงนะครับ นี่นะครับ นี่กล่องส้มนะครับ นี่ แอล เอส กับ คิว บี แซด drop บอสนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกกล่องนะครับ เปิดจากกล่องส้มกับกล่องแดง เดี๋ยวผมจะมาบอกว่านะกล่องส้มกล่องแดงอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูคร่าวๆครับ นี่เปิดกล่องแดงครับ เอ็ม สองร้อยเขียว ที่โปรโมชั่นหนึ่งพันนะครับ แม็กก็จะเป็นพวกหนึ่งบาท แม็กซ์ไนก็จะสิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ยครับ แม็กปืนกลแม็กสองร้อยนัดห้าร้อย จี ซี นะครับ ดาบก็เนี่ยครับ เกราะก็จะหนึ่ง จี ซี นะครับ เดดพูลนี่สามร้อยนะครับ โปรโมชั่น วันพีซก็สามร้อยครับ แฟรงกี้นี่ยังไม่มีโปรโมชั่นนะครับ นี่ก็จะ drop บอสนะครับ ไอรอนน้ำเงิน นี่ก็โปรโมชั่นหนึ่งพันนะครับ นี่ห้าร้อยนี่เป๋าหนึ่งพันก็ห้าร้อยนะครับ นี่มาซื้อฟาร์มไม่ได้ครับ ไอรอนแมนแดงก็จะ drop บอสนะครับ ทอก็จะโปรโมชั่นหนึ่งพันนะครับ นี่ร้อยห้าสิบครับ นี่ก็เอาไว้ลง drop นะครับ สงกรานต์นี้ ห้าร้อยครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นพวกเปิดกล่องส้มกล่องแดงกันนะครับนะฮะ สวัสดดำครับ นี่ครับ
ชาโดว์ชาโดว์ดำ
นี่เป่าฟาร์มครับ ยาก็จะหนึ่ง จี ซี นะครับ นี่ครับ โล่ตู้เซฟ นี่ครับ ตู้สีนี้เปิดได้จากกล่องแดงนี่ครับ กล่องแดง แล้วนี่ก็กล่องส้ม นี่นะครับ สี่กล่องนี้ drop บอสนะครับ นี่ต้องซื้อก่อนนะครับ นี่นะครับ มีที่เสกรถด้วยครับนี่ครับ นี่ก็จะหนึ่งดอลลาร์นะฮะ นี่ครับ ตัวละครก็จะ skill เต็มทุกตัวครับ สร้างกี่ตัวก็เต็ม สร้างกี่ตัวก็ skill เต็มครับ ไม่เชื่อดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู map safe zone กันนะครับ
อ่าเพื่อสามหมื่น อีกสี่ห้าห้าหมื่น แอด สี่สี่หายห้าหมื่น ป้าป้าป้าไปบอกแอด
นะครับ map safe zone ก็จะเป็นแบบแบบนี้นะครับ กว้างครับ ไม่อึดอัด นี่นะครับ นี่นะครับ
แต่ชีวิตผู้เล่น
มาจากเซิร์ฟอื่นคงรู้นะครับ safe zone นี้เป็นยังไง เราไปดู map ต่อไปกันเลยนะครับ
ตายจากบิด โอ้กำลังข้าวโหดกำลังจะออกกลอง ไม่ดัง
นี่นะครับมาครับเดี๋ยวผมจะพาแบบ no drop นะครับ เนี่ย นี่นะครับแบบ no drop ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับ นี่ครับจะเป็นด่าน Eco Paintball ครับ สนุกครับแบบนี้ มาผมจะพาเดินทั่วแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูตรงนั้นนะครับเราจะเห็นรอบแบบ
อืม นะ
ตามนั้นครับ นี่นะครับแมปก็จะเป็นคร่าวๆอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับไปแมปต่อไปกันเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะพาไปดู drop นะครับ หรือว่าเราจะไปดูบอสกันก่อนไปบอสกันก่อนนะครับ นะครับแบบโคโลราโด มาถึงกันแล้วนะครับเรามาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาตัดต่อไปยิงบอสเลยนะครับ นะครับผมจะพาไปยิงบอสนะ
อืม
ไง
ตัดต่อไม่ใช่ แต่พูดตั้งไม่
นี่ครับเรามาเจอบอสกันแล้วนะครับนี่ครับผมจะยิงบอสให้ดูนะครับ บอสประมาณสองร้อยนัดนะครับตายอ่ะ หรือว่ายิงแม่นๆก็ประมาณร้อยกว่าห้าสิบกว่านัด นะครับบอสก็จะ drop นี่ครับ คิว บี แซด ดอลลาร์นะครับแม็ก นะครับ นี่ครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่จะพาไป ยิงคนกันไม่ได้นะครับเพราะว่าคนมันหมดแล้วครับตอนนี้ช่วงนี้ ศูนย์คนครับ ขอโทษด้วยนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ